เรามีความเสมอภาคกันอยู่อย่างหนึ่งเลยจ้ะ ใครว่าเราไม่เสมอภาค สูงต่ำอาจจะไม่เสมอนะ ผิวพรรณวรรณะอะไรต่างๆฐานะเป็นต้นอย่างนี้เนาะ แต่มีความเสมอภาคอยู่อย่างหนึ่ง คือการทำบุญ นี่เราจะเปิด ให้เสมอภาคเลย นี่นะจ๊ะ คือ ทำได้ทุกคน ทำได้เท่ากันทุกคนด้วย นี่เนาะ แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะเสมอภาคไหม ถ้าเราทำไม่เสมอภาคเนี่ย เราก็ได้ไม่เสมอภาค เวลาบุญส่งผลก็
ไม่เสมอภาค
ไม่เสมอภาคเนี่ยความเสมอภาคแม้ในเทวโลกบนสวรรค์ก็ไม่มีไม่มีเห็นไหมจ๊ะ เออ ก็เป็นไปตามกำลังแห่งบุญนี่ไง เราทำยังไงเราก็ได้อย่างนั้นน่ะ ก็ให้ความเสมอภาคเลยดิ นี่เนาะ เราไม่เอาเอง หรือตายเนี่ยนะเสมอภาคกันเนาะ <laughs> อ่านี่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปอยู่เทวโลกอืม ก็มีโอ ชันจตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตา นิมมานรดีปรนิมิตวสวดีนี่นะสวรรค์หกชั้น แต่ละชั้นก็ไม่เสมอภาคกัน มีเฟส หนึ่งเฟสสองเฟสสามนะคืออยู่ชายชายขอบขอบ สวรรค์ ถัดกันมาหน่อยหนึ่ง เป็นชนชั้นกลาง ถัดมา เป็นชนชั้นสูงนะเทวดาชนชั้นสูง จะอยู่ ข้างในนะ ทิพยสมบัติก็ไม่เท่ากัน บริวารสมบัติก็ไม่เท่ากัน นี่เพราะไม่ใช่ความเสมอภาคตอนมีโอกาส ที่เป็นมนุษย์นี่นะจ๊ะ ทำโอกาสที่ดีในการสร้างบารมีนั่นแหละ ให้เป็นวิกฤตของชีวิต นี่ของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็เวลาบุญส่งผลตอนมาเกิด ใน มนุษยโลกเนี่ยจ้ะมาเป็นมนุษย์ ก็ไม่เท่ากัน นี่ แต่เราไปเรียกร้องความเสมอภาคกัน แล้วมันจะได้อย่างไง แต่อยู่จะให้บุญหล่นทับมีไหม
ไม่
อืม บุญจะเกิดขึ้นเราต้อง
ทำเอง
จะ